ນະມັດຖຸ ລັດຕະນະຕະຍັດສະ ຂໍຄວາມນອບນ້ອມຂອງຂ້າພະເຈົ້າຈົ່ງມີແດ່ພະລັດຕະນະໄຕ ອະພິວັນທະນານ້ອມພະຈອມໄຕອັນລ້ຳຄ່າ ພະພຸດທາຜູ້ໂລກດັງເປັນອົງແກ້ວໜ່ວຍປະຖົມ ອະພິວາດກາບກົ້ມພະທຳສ່ອງຜ່ອງໃສ ເລີດວິໄລງາມງົດດັ່ງສຸລີແຍງພື້ນ ຜູ້ເປັນພື້ນນາບຸນລົ້ນ ພະສັງໂຄອົງເອກ ວັນທະນານບໄຫວ້ຂະມາກົ້ມກາບການ ຂໍໂອກາດພະສົງສາມະເນນກ່າວປະກິນນະກະສາລະທຳຈາກເລັກນ້ອຍໃນສອງກອນສັນພັດຕາຫານ ມຸນິນທະວັດທະນຳໂພຊາ คัพภสัมภวะสุนทรี สารนังปานินังวานีไมหังปีนะยะตังมะนัง ขอพระสัทธรรมอันอำไพในห่วงแห่งบงกฎ คือพระโอษฐ์ของพระจอมมุนีผู้เป็นที่เพิ่งของสัตว์ทั้งหลาย จงกระทำใจของข้าพเจ้าให้เอิบอิ่ม ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมทุกคนทุกท่าน ที่มาร่วมกันหุงหาข้าวปลาอาหารวันข้าวบำรุงพระสงฆ์สามเณร ก็ถือว่าเราได้มาเฮ็ดกิจที่เฮ็ดได้ยาก เนื่องจากว่าการกระทำคุณงามความดีประการใดประการหนึ่ง มันเกิดขึ้นในจิตใจของบุคคลที่เป็นคนพาล มันเกิดได้ยาก คันบ่มีอัธยาศัยเป็นนักปราชญ์บัณฑิตก็บ่สามารถเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลเฮ็ดคุณงามความดีได้ ต้องมีอัธยาศัยเป็นบัณฑิตพอสมควรเนาะ เพราะฉะนั้นเราจึงชื่อว่าเป็นผู้มีอัธยาศัยของนักปราชญ์บัณฑิตอยู่ในในใจของเรา จึงได้มาร่วมกันสละเวลาข้าวน้ำซ้ำปลาสละเหื่อแฮงเฮ็ดสิ่งที่เป็นประโยชน์คือการหุงหาข้าวปลาอาหารบำรุงพระสงฆ์พระเจ้า มื้อนี้ก็จะหยิบยกคาถาธรรมะขึ้นมากล่าวสู่กันฟังจากเล็กน้อย เพื่อเป็นเครื่องเตือนจิตสะกิดใจให้กับเราท่านทั้งหลายได้นำไปคบคิดได้ไปพิจารณาตามสมควร อาจาภิลักขณสังสักขาอาสาโมสารเนนะจา เอเตนะมิตาชิรันติอากาเลยาจนายาจา ตัสมานาภิกขนังคัจเชนะจาคัจเชจิราจิรัง กาเลนะยาจังยาเจยะเอวังมิตานะชิระเร ຄາຖານີ້ພະຜູ້ມີພະພາກເຈົ້າໄດ້ຕັດໄວ້ໃນຂຸດທະກະນິກາຍທຳມະບົດ ຂໍອະໄພ ຂຸດທະກະນິກາຍຊາດົກ ພະອົງຕັດໄວ້ໃນຂຸດທະກະນິກາຍຊາດົກວ່າ ອັດຈາພິຄະນະສັງສັກຂາ ອັດຈາພິຄະນະສັງສັກຂາ ອະສະໂມສະລະເນນະຈະ ເອເຕນະມິດຕາຊີຣັນຕິ ຍາຈະນາຍະຈະ ຫຼືວ່າຍາຈະເນນະຈະກໍໄດ້ ຕັດສະມານາພິກຂະນັງຄັດເฉนะจะคัดเฉจิราจิรัง กาเลนะยาจังยาเจยะเอวังมิตตานะชีระเร แปลว่าจังใด คาถาแรกเลย อัจจาภิกขณะสังสักขา อะสะโมสะระเนนะจะ เอเตนะมิตตาชีรันติ อากาเร ยาจนายะจะ แปลว่ามิตรสหายทั้งหลาย ยอมแหน่งนายกัน ด้วยเหตุสามประการ เหตุสามประการคืออย่างแน่ การคุกคีกันเกินประมาณ สอง การบ่สมาคมกันเลย บ่ไปมาหาสู่บ่คบค้าสมาคมกันเลย สาม การขอในการอันบ่สมควร มิตรทั้งหลายยอมแหน่งนายกันด้วยเหตุสามประการนี้ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในนี้ การคุกคีกันเกินประมาณก็เป็นเหตุให้มิตรแหน่งนายกัน การที่บ่คบค้าสมาคมบ่ไปมาหาสู่กันเลยก็เป็นเหตุให้แหน่งนายกัน คือจืดจางลง ความสัมพันธ์มันจืดจางลง การขอในเวลาที่บ่ควรขอก็เฮ็ดให้ความสัมพันธ์มันจืดจางลงคือกัน อันนี้เป็นโทษของการคุกคีกัน หรือการบ่คบค้าสมาคม หรือการขอกันเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องได้ใส่ใจในเรื่องนี้พอสมควร คุกคีกันหลายก็เป็นเหตุให้นายแหน่งกัน มันฮู้ไส้ฮู้พุงกัน แม่นบ่ ยามใดก็อยู่นำกัน เว้าลมกัน คุกคีกัน บ่ออกห่างกันเลยแหละ ตอนที่เรายังบ่คุกคีบ่คุ้นเคยกันปานใดนี่นะ ความเกรงอกเกรงใจมันก็พอมีแม่นบ่ พอฮู้จักกันโดนไปโดนไป เริ่มเคยกันเข้า เริ่มเคยกันเข้า คำเว้าที่เว้าบ่ได้ก็เริ่มเว้าได้แม่นบ่ คำเว้าที่บ่สมควรเว้าก็เว้าได้ การกระทำทางกายที่บ่สามารถเฮ็ดได้ในการก่อนก็สามารถเฮ็ดได้ ມັນກໍເລີຍເປັນເຫດໃຫ້ຄວາມສຳພັນມັນຈືດຈາງລົງ ຕອນທີ່ເຮົານີ້ນະຍັງມີເສັ້ນຂັ້ນ ມັນກໍບໍ່ເກີນຂອບເຂດແມ່ນບໍ່? ພໍມີເສັ້ນຂັ້ນ ເສັ້ນຂັ້ນຄືຫຍັງລະ? ບໍ່ໄດ້ຄຸກຄີກັນຫຼາຍເກີນໄປ ມັນກໍເລີຍຍັງມີເສັ້ນຂັ້ນໄວ້ ເອີ ເວົ້າໄດ້ສ່ຳນີ້ເດີ້ ເຮັດໄດ້ສ່ຳນີ້ເດີ້ ການຕໍ່ລໍ້ຕໍ່ວ່າກັນໄດ້ສ່ຳນີ້ ການຫຍອກການໃຍກັນໄດ້ສ່ຳນີ້ ມັນຍັງມີເສັ້ນຂັ້ນໄວ້ ກໍປາກົດວ່າມັນບໍ່ເບື່ອບໍ່ໜ່າຍກັນ ເຫັນກັນຍາມໃດ ພໍ້ກັນຍາມໃດ ກໍຍັງມີຄວາມຮູ້ສຶກທີ່ດີຕໍ່ກັນຢູ່ເດ້ ແຕ່ຖ້າຫາກມັນຄຸກຄີກັນເກີນປະມານ ມັນກໍສາມາດລ້ຳເສັ້ນກັນໄດ້ ອ່າ ສິ່ງທີ່ເຈົ້າບໍ່ມັກປານໃດ ຂ້ອຍກໍສາມາດເວົ້າໄດ້ ຂ້ອຍກໍສາມາດເຮັດໄດ້ ຂ້ອຍກໍສາມາດຫຍອກ ສາມາດລໍ້ເຈົ້າໄດ້ ໄອ້ສິ່ງທີ່ຂ້ອຍຄືກັນ ຂ້ອຍບໍ່ມັກ ເຈົ້າກໍສາມາດເຮັດຕໍ່ຂ້ອຍໄດ້ຄືກັນ ບໍ່ວ່າຈະເປັນຄຳເວົ້າຄຳຈາ ບໍ່ວ່າຈະເປັນການກະທຳ ແມ່ນບໍ່? ມັນລ້ຳເສັ້ນ ພໍລ້ຳເສັ້ນແລ້ວຄວາມຮູ້ສຶກທີ່ມັນເຄີຍມີຄວາມເຄົາລົບຢຳເກງຕໍ່ກັນ ມັນເລີ່ມຫາຍໄປ ຫາຍໄປ ຫາຍໄປ ໃນທີ່ສຸດ ມິດຕະພາບຫຼືຄວາມສຳພັນມັນກໍຄ່ອຍໆຈືດຈາງ ຄ່ອຍຈາງຄາຍລົງ ຄວາມແໜງນາຍມັນກໍເກີດຂຶ້ນໄດ້ ອັນນີ້ເປັນໂທດ ບໍ່ພໍສຳຄັນ ພະພຸດທະເຈົ້າຍັງຕັດວ່າເປັນທາງແຫ່ງຄວາມເສື່ອມ ຄຸກຄີກັນຫຼາຍ ຄຸກຄີກັນຫຼາຍກໍເປັນທາງແຫ່ງຄວາມເສື່ອມ ຍ້ອນຫຍັງລະ? ບໍ່ມີເວລາຈະເລີນກຸສົນ ເອົາລະ ຖ້າຫາກຄຸກຄີກັນ ຄົບຄ້າສະມາຄົມກັນແລ້ວພາກັນຈະເລີນກຸສົນກະ ກະດີແນວໜຶ່ງເນາະ ເອົາໄປເດີ້ ໄປຕູ້ຖອນເດີ້ ເຮົາໄປເຮັດສວນ ປູກຜັກ ເອົາຜັກມາຖວາຍພະສົງພະເຈົ້າ ຫຼືເຮົາໄປໄຫວ້ພະສວດມົນເດີນຈົງກົມ ເອີດີ ແຕ່ຊວນກັນເມືອບ້ານໃນບຸຄັກເນາະ <laughs> ເຂົ້າຫາກັນຈັ່ງໃດ ໂອ້ຍ ບ້ານເຮົາແນວນີ້ ເມືອງເຮົາແນວນັ້ນ ໄປຫັ້ນຄັກບ່ອນນີ້ ແບບນີ້ໄປນີ້ຄັກ ມັນເລີຍບໍ່ ໃຈມັນບໍ່ຢູ່ເດ້ ດຽວກໍເວົ້າຫຍອກເວົ້າລໍ້ກັນຫົວສະອິດສະອ້ອຍ ມັນບໍ່ເກີດກຸສົນ ພະພຸດທະເຈົ້າກໍຍັງວ່າເປັນທາງແຫ່ງຄວາມເສື່ອມເນາະ ແຕ່ຫາກຄົບຄ້າສະມາຄົມກັນແລ້ວ ພາກັນເຮັດຄຸນງາມຄວາມດີ ດີຫຼາຍ ຕົວນີ້ດີຫຼາຍ ພາກັນໄຫວ້ພະສວດມົນເດີນຈົງກົມ ນັ່ງສະມາທິສົນທະນາປາໄສທຳມະ ດີ ແຕ່ວ່າຄັນມັນເກີນຄວາມຈຳເປັນ ເກີນປະມານຫຼາຍ ມັນກໍເປັນເຫດໃຫ້ມິດຕະພາບມັນຈືດຈາງລົງ ຄືວ່ານີ້ແຫຼະເນາະ ອັນນີ້ເປັນໂທດເນາະ ໂທດຂອງການຄຸກຄີກັນເກີນປະມານ ອັນທີສອງ ເພິ່ນວ່າບໍ່ຄົບຄ້າສະມາຄົມກັນເລີຍ ບໍ່ໄປມາຫາສູ່ກັນເລີຍ ເປັນເດືອນເປັນປີກະບໍ່ຕິດຕໍ່ຫາກັນ ບໍ່ເວົ້າບໍ່ລົມກັນ ບໍ່ໄປມາຫາສູ່ກັນເລີຍ ນີ້ກໍເປັນເຫດໃຫ້ມິດຕະພາບຈືດຈາງຄືກັນ ເປັນເຫດໃຫ້ຄວາມຮູ້ສຶກມັນນາຍແໜງໄປ ຍ້ອນຫຍັງລະ ເໝືອນກັບບໍ່ຄຸ້ນເຄີຍ ເມື່ອກ່ອນເຄີຍເປັນຄົນຄຸ້ນເຄີຍ ເຮົາມີຄວາມຮູ້ສຶກແບບນີ້ບໍ່ ເວລາຕອນທີ່ເຮົາເວົ້າລົມກັນດຸໆຢູ່ ໄປມາຫາສູ່ກັນດຸໆຢູ່ ຮູ້ສຶກວ່າຄວາມຮັກ ຄວາມແກ່ນກັນ ຄວາມຜູກພັນກັນມັນມີຫຼາຍເນາະ ແຕ່ພໍໂດນໆຈະໄດ້ເວົ້າກັນເທື່ອໜຶ່ງ ໂດນໆຈະໄດ້ເຫັນກັນເທື່ອໜຶ່ງ ແມ້ແຕ່ຄົນຮັກກັນຫຼາຍປານໃດມັນກະຈືດຈາງລົງໄດ້ ເຄີຍໄດ້ຍິນຜູ້ເຖົ້າຜູ້ແກ່ເພິ່ນວ່າ ພີ່ນ້ອງບໍ່ເຫັນໜ້າສາມປີເປັນອື່ນ ແມ່ນບໍ່ ພີ່ນ້ອງບໍ່ເຫັນໜ້າສາມປີເປັນອື່ນ ຂະໜາດເປັນຍາດສາຍໂລຫິດກັນນະ ບໍ່ເຫັນກັນຮອດສອງສາມປີ ເອົາລະ ເລີ່ມທີ່ຈະເປັນເໝືອນຄົນອື່ນຄົນໄກລະ ພຸດທະເຈົ້າກໍຕັດໄວ້ວ່າວິສາສະປະລະມາຍາຕີ ແຕ່ວ່າຄວາມຄຸ້ນເຄີຍກັນນີ້ນະ ຄົບຄ້າສະມາຄົມກັນນີ້ນະ ໄປຫາຫາສູ່ກັນນີ້ນະ ເປັນຍິ່ງກວ່າຍາດຊະອີກ ເປັນຍິ່ງກວ່າຍາດພີ່ນ້ອງສາຍໂລຫິດກັນອີກ ຄວາມຮູ້ສຶກທີ່ດີງາມຕໍ່ກັນເນາະ ເພາະເຫດນັ້ນການທີ່ບໍ່ໄປຄົບຄ້າສະມາຄົມ ບໍ່ຄຸກຄີກັນເລີຍ ກໍເປັນເຫດໃຫ້ມິດຕະພາບຈືດຈາງລົງອີກຂໍ້ໜຶ່ງ ຕົວທີສາມ ພະພຸດທະເຈົ້າບອກວ່າ ອະກາເລຍາຈະເນນະຈະ ຫຼືວ່າອະກາເລຍາຈະນາຍະຈະ ແລະການຂໍໃນເວລາບໍ່ສົມຄວນ ອາກາລະນີ້ຈະບອກວ່າໃນເວລາບໍ່ສົມຄວນກໍໄດ້ ຫຼືວ່າຂອງທີ່ບໍ່ສົມຄວນກໍໄດ້ເນາະ ຫາກເຮົາຂໍໃນເวลาທີ່ບໍ່ຄວນຂໍ ຜູ້ຂໍກໍຕ້ອງເບິ່ງເນາະ ເບິ່ງສະຖານະການວ່າ ເອີ ຈິດໃຈຂອງຜູ້ທີ່ໃຫ້ນີ້ນະ ເຂົາເປັນແນວໃດຊ່ວງນີ້ ສະພາບການອ້ອມຂ້າງຂອງເຂົາ ແນວຄິດຂອງເຂົາເປັນແນວໃດໃນຊ່ວງເวລານີ້ ເຮົາຈຶ່ງຄ່ອຍຂໍ ບາງເທື່ອຂໍໃນເວລາທີ່ບໍ່ຄວນຂໍ ຍາມເຂົາຢາກຮ້າຍຢູ່ ຍາມເຂົາມີວຽກມີງານ <coughs> ຈຳເປັນທີ່ຕ້ອງເຮັດຢູ່ ຫຼືວ່າຍາມເຂົາປະກອບຄວາມພຽນ ນັ່ງສະມາທິເດີນຈົງກົມເປັນຕົ້ນຢູ່ ກະເຂົ້າໄປຂໍກະບໍ່ສົມຄວນແມ່ນບໍ່ <coughs> ຫຼືໃນຊ່ວງເວລາທີ່ເຂົາກະຂາດເຂີນຄືກັນ ກະບໍ່ ບໍ່ຄວນຂໍຄືກັນເນາະ ຖ້າຫາກໄປຂໍໄປນີ້ແຫຼະ <coughs> ຈະເປັນເຫດໃຫ້ມິດຕະພາບຈືດຈາງ ຍາມໃດກໍຂໍ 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 ແຮ່ງເປັນພະສົງພະເຈົ້ານີ້ແນ່ ຕ້ອງໄດ້ຂໍຍາດໂຍມຢູ່ຕະຫຼອດນີ້ກໍແຮ່ງແລ້ວເນາະ ຄືພວກເຮົານີ້ບາງທີກໍໂອ້ ຮູ້ສຶກບໍ່ດີໃຈປານໃດ ເວລາຕ້ອງຂໍຄົນອື່ນຫຼາຍເກີນໄປນີ້ນະ ມັນກໍຮູ້ສຶກວ່າ ເอ๊ະ ເຮົານີ້ມັນເໝືອນເປັນພາລະຂອງເຂົາເກີນໄປ ແລະຄົນທີ່ຈະໃຫ້ເຮົານີ້ເຂົາກໍຮູ້ສຶກບໍ່ດີ ເຮົາກໍຮູ້ສຶກໄດ້ໃນ ໃນສະພາບນັ້ນມັນເກີດຂຶ້ນແມ່ນບໍ່ ເພາະສະນັ້ນການຂໍໃນການບໍ່ສົມຄວນ ຫຼືຂໍສິ່ງຂອງທີ່ບໍ່ສົມຄວນນີ້ນະ ກໍເປັນເຫດໃຫ້ມິດຕະພາບນີ້ຈືດຈາງ ພະຜູ້ມີພະພາກເຈົ້າໄດ້ຕັດເລື່ອງລາວເລື່ອງລາວໜຶ່ງໄວ້ໃນ ພະວິໄນປິດົກມະຫາວິພັງ ປາລົບເລື່ອງຂອງພິກຂຸທັງຫຼາຍໄປຂໍຊາວບ້ານເຂົາ ຂໍຊາວບ້ານເຂົາເກີນປະມານ ຂໍແຮງງານແດ່ ຂໍສິ່ງທີ່ຈະເກີດປະໂຫຍດກັບຕົວເອງນັ້ນແຫຼະ ຂໍ ຂໍແລ້ວຂໍອີກ ຂໍແລ້ວຂໍອີກ ຂໍເຮງສ່ຳໃດລ່ະ ຊາວບ້ານຈົນຢ້ານເນາະ ເຫັນງົວມາແຕ່ໄກຄິດວ່າເປັນພະ ສີຄືກັນ ຢ້ານງົວຟ້າວປິດປະຕູເຮືອນ ບາງຄົນຟ້າວແລ່ນໜີ ບາງຄົນເຮັດຫັນຫຼັງໃສ່ ຄິດວ່າເປັນພະ ຂໍດຸໂພດ ຂີ້ຂໍໂພດ ກໍເລີຍເປັນເຫດເປັນປັດໄຈໃຫ້ພະພຸດທະເຈົ້າປາລົບຂຶ້ນມາແລ້ວກໍຕັດຫ້າມ ແລະພະອົງເຄີຍໄດ້ຕັດກັບພິກຂຸທັງຫຼາຍວ່າ ພິກຂຸທັງຫຼາຍ ເລື່ອງເຄີຍມີມາແລ້ວເດີ້ ໃນອະດີດຕະການມີລືສີສອງພີ່ນ້ອງ ໄດ້ໄປອາໄສແມ່ນ້ຳຄົງຄາແຫ່ງໜຶ່ງ ອາໄສຢູ່ໃກ້ແມ່ນ້ຳຄົງຄານັ້ນ ພໍອາໄສອາບ ອາໄສເອົານ້ຳມາດື່ມແມ່ນບໍ່ ອາໄສແມ່ນ້ຳຄົງຄານັ້ນນະ ປາກົດວ່າສອງອ້າຍນ້ອງເພິ່ນນີ້ກໍຈະເລີນເມດຕາ ເອົາຜູ້ອ້າຍກໍຢູ່ທາງເທິງແມ່ນ້ຳ ຜູ້ນ້ອງກໍຢູ່ທາງໃຕ້ແມ່ນ້ຳ ລືສີຜູ້ນ້ອງກໍເລີຍຈະເລີນເມດຕານະ ເວລາຈະເລີນເມດຕາເຂົາກໍຮັກອ່ະ ພວກເທວະດາກໍຮັກ ພວກອະມະນຸດກໍຮັກ ພວກນາກກໍຮັກແຫຼະເນາະ ປາກົດວ່ານາກຕົວໜຶ່ງກໍເກີດຄວາມຮັກຂຶ້ນ ພິກຂຸທັງຫຼາຍ ນາກຕົນໜຶ່ງໄດ້ຂຶ້ນມາຫາລືສີຜູ້ນ້ອງນັ້ນ ແລ້ວໄດ້ກ່ຽວພັນດ້ວຍວົງລອບເຈັດລອບ กั้งพังพานอยู่เหนือหัวของฤาษีผู้น้องนั้น เพื่อว่าพญานาคเนี่ยขึ้นมาแล้วก็พันฮักเนี่ยฮักฤาษีนี่นะ เบื้องต้นกะแปลงร่างเป็นเหมือนกับเทพบุตรนี่แหละเนาะ มาเข้ามาหามาสนทนาปราศัยนี่นะ โล้มแล้วเข้าคอกัน รู้สึกดีต่อกัน แต่นาคนี่เกิดความเลื่อมใสก็เลยแสดงตัวซะ แสดงตัวกับแปลงร่างเป็นนาคคือเก่า คดวงอ้อมและแผ่พังพานอยู่เทิงหัว คล้ายๆกับพระนาคปกนะ แต่บ่แม่นเจ็ดหัวแบบนี้ได้ตุ หัวเดียวนั่นแหละ คือแผ่พังพานออกไอ้บังแดดบังลมนะ อันนี้เฮาละเฮ็ดเจ็ดหัวเก้าหัวสามหัวก็ตามจินตนาการของเฮาไปแหละ แต่บ่มีดอกแนวนั้นน่ะเนาะ มีแต่หัวเดียวนั่นแหละ ทีนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่าภิกขุทั้งหลาย เพราะความย่านกลัวต่อนาคราชนั้น ฤาษีผู้น้องจึงเกิดจ่อยผอมโซ ผิวเหลืองเส้นเอ็นขึ้นสะพังตามร่างกาย ภิกฤาษีผู้อ้ายนั้นได้มาเห็นฤาษีผู้น้องแล้วได้กล่าวกับฤาษีผู้น้องว่าเจ้าเป็นหยัง คือว่าจ่อยผอมโซ ผอมเหลืองเส้นเอ็นขึ้นสะพังแท้เจ้าเป็นอีหยัง ພິກຂຸທັງຫຼາຍ ฤาษีผู้น้องได้แจ้งเรื่องนั้นแก่อ้ายของตน ฤาษีผู้น้องก็เว้าเรื่องราวนั้นแก่ฤาษีผู้เป็นอ้าย ฤาษีผู้เป็นอ้ายเลยถามว่าเจ้าเห็นอย่างใดในโตของนาคราชตนนั้น ในโตของพญานาคนั้น ผู้น้องก็บอกว่าเห็นอยู่ เห็นแก้วมณีอันหนึ่งห้อยอยู่คอนั้นว่าซั่น พอแก้วมณีมันจะเปล่งแสงเปล่งประกายนี่เนาะ แก้วมณีนี่นะ พญานาคก็มีแก้วมณี ผู้อ้ายเลยบอกว่าเจ้าบ่อยากให้พญานาคมาหาเจ้าแม่นบ่ แม่นแล้ว น้องบ่อยากให้มาหา คันสั้นเด้อ ให้เจ้าขอแก้วมณีของนาคราชนั้นเด้อ ขอแก้วมณีของนาคราชนั้น ฤาษีผู้น้องก็เฮ็ดตาม พอมื้อต่อมาพญานาคก็ขึ้นมาแล้วก็เข้ามาหาคือเก่าแล้วเนาะ เข้าไปฮอดก็ไปกราบไหว้แล้วก็นั่ง ฤาษีผู้น้องก็ขอแก้วมณีว่าเฮาต้องการแก้วมณีเจ้าจงให้แก้วมณีแก่เฮาว่าซั่น นาคนี่ตกใจเลย ได้ยินฤาษีคนนั้นขอ โอ้ฤาษีขอแก้วมณีตัวนี้ ฟ้าวหนี หนีลงไปน้ำ มื้อที่สองก็ขึ้นมาอีก กำลังย่างเข้ามาแต่ไกล บ่คันฮอดอาสมศาลาซ้ำ ฤาษีผู้น้องเห็นก็เอิ้นใส่ เฮาต้องการแก้วมณี เจ้าจงให้แก้วมณีแก่เฮา แล้วก็จมในใจ โอ้ ลือ ฤาษี แต่ว่าเขาเอิ้นภิกขุในศัพท์ ในศัพท์นะ ภิกขุนี่ต้องการแก้วมณี ความจริงแล้วเป็นฤาษี บ่คันมีศาสนาพุทธในสมัยนั้นนะ แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่าภิกขุ แล้วก็หนีไปอีก พอมื้อต่อมา พอแต่โผล่หัวขึ้นมาจากน้ำบัดนี้ ยังบ่เคยได้ขึ้นจากน้ำซ้ำ ฤาษีผู้น้องก็เอิ้นใส่เลย เฮาต้องการแก้วมณี เจ้าจงให้แก้วมณีแก่เฮา พญานาคเหลือใจหลาย ทนบ่ไหว ข้าวน้ำอันเป็นทิพย์ทั้งหลายหลวงหลายภายมาก เกิดขึ้นเพราะแก้วมณีของเฮานี้ ว่าซั่น เฮามีทุกอย่างเพราะแก้วมณีของเฮานี้ เฮาจะให้แก้วมณีแก่ท่านบ่ได้ดอก ท่านเป็นคนขี้ขอ ต่อไปนี้ข้าเจ้าจะบ่มาสู่อาสมบทศาลาของท่านอีก พญานาคก็หนี ให้ฤาษีตัวนั้นบอกว่า ข้าวน้ำซ้ำปลาทั้งหลายนะ สิ่งที่ข้าพเจ้าบริโภคใช้สอยนี่นะ มันเกิดขึ้นมาย้อนแก้วมณีดวงนี้เด้เนี่ย มันเกิดขึ้นย้อนแก้วมณีดวงนี้ ข้อยจะให้แก้วมณีแก่เจ้าบ่ได้ เจ้านี่คือขี้คอแท้ ข้อยจะบ่มาสู่อาสมบทศาลาของเจ้าอีกว่าซั่น นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปข้อยจะบ่มาอีก แล้วก็หายไปเลยบ่มาใกล้เลย หายแล้วก็บ่มาใกล้ คิดฮอดเด้บัดนี้เนาะ คิดฮอด คิดฮอดแล้วก็จ่อยผอมโซยิ่งกว่าเก่า ตอนนั้นน่ะรู้สึกย้านอยู่ บาดดนไปดนมาแล้วคิดฮอดเขาบัดนี้ คิดฮอด จะหน่อยแล้วเนาะ แม่ตู้ทองใบกลับบ้านก็สิคิดฮอดแม่ตู้ทองใบแล้วหลายๆคน แม่นอยู่ดอกเราก็เป็นตามสภาพผู้เฒ่าของเรา เนาะ แม่ตู้ทองใบเนาะ กระดุกกระดิกแน่ ย่างมือเฒ่าก็สิตำพระพุ่นแหละ <laughs> แต่ว่าก็สิคิดฮอดเราแล้วเรากลับไป แม่ตู้ทอนคือกันเนาะ แม่ตู้ทอนเนาะ แม่นอยู่มานั่งฟังธรรมแล้วก็ลาไปบางเทื่อ แต่ก็สิคิดฮอดเราแล้ว เรากลับไป คือกันเลยเนาะ พญานาคราชตัวนี้หนีไปแล้ว ฤาษีผู้นั้นก็คิดฮอด ตอนนั้นก็รู้สึกย้าน รู้สึกบ่พอใจอยู่นะ แต่ว่ากลับไปบ่มาอีกก็รู้สึกคิดฮอด จ่อยผอมโซยิ่งกว่าเก่าอีก ฤาษีผู้อ้ายมาเห็นอีก ถามว่าเป็นหยังเจ้าจึงจ่อยผอมโซ มีผิวเหลือง เส้นเพน เส้นเอ็นขึ้นสะพังตามร่างกายแบบนี้ เจ้าเป็นหยังอีก โอ้ย ข้าน้อยบ่ได้เห็นพญานาค บ่ได้เห็นพญานาคผู้มีแก้วมณีห้อยอยู่คอ เขาเลยเอิ้นชื่อว่ามณีกันทะนาคราช บ่เห็นพญานาคตนนั้นข้าน้อยก็เลยจ่อยผอมโซลงแบบนี้แหล้วว่าซั่น อยากเห็นคิดฮอดบัดนี้ เออ แบบนี้ก็มีเลยเนาะ แบบนี้ก็มี ฤาษีผู้อ้ายเลยกล่าวคาถาว่า เพราะเหตุนั้นแหละ บุคคลฮู้ว่าสิ่งใดเป็นของฮักของคนอื่น ก็บ่ควรขอสิ่งนั้น อีกอย่างหนึ่งบุคคลยอมถูกเกียดชัง เพราะความเป็นผู้ขี้ขอ เพิ่นว่าสิเลย เพราะความเป็นผู้ขี้ขอ เพราะฉะนั้นบุคคลจึงบ่ควรขอของของคนอื่นจนเกินประมาณ นะ พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้แบบนี้ ฤาษีผู้อ้ายก็ได้กล่าวแบบนี้ไว้เด้อว่าซั่น คนเฮานี่นะ ฮู้ว่าอันใดเป็นของฮักของเขาก็บ่ต้องขอ บ่ควรขอ บ่ควรขอของฮักของเขา อีกอย่างหนึ่งถึงจะบ่แม่นของฮักดอก แต่ว่าบุคคลใดก็ตามขี้ขอหลายก็จะเป็นที่เกลียดชัง จะเป็นที่เกลียดชัง พระพุทธเจ้าได้ตรัสกับภิกขุทั้งหลายว่าภิกขุทั้งหลาย ความเป็นผู้ขี้ขอนี่นะ บ่เป็นที่ฮัก บ่เป็นที่พอใจแม้แก่สัตว์เดรัจฉานได้ บ่จำเป็นต้องกล่าวถึงบุคคลผู้เป็นมนุษย์เลยว่าซั่น ขอหลายก็เขาก็บ่มัก ขอเกินเวลา ขอสิ่งที่เขาฮักหวงแหน เขาก็บ่อยากให้ เขาก็บ่พอใจ แล้วก็เป็นเหตุให้มิตรภาพมันจืดจางลง เนาะ บ่แม่นแต่ส่ำหั้นเด้ พระพุทธเจ้าตรัสว่าภิกขุทั้งหลาย รัฐบาลกุลบุตร นะ เคยกล่าวกับบิดาของตนเอง บิดาของรัฐบาลกุลบุตรถามว่ารัฐบาลเอ้ย คนอื่นที่บ่แม่นญาติกาวงศาของพ่อเลย เขาก็มาขอสิ่งนี้แด่ ขอสิ่งนั้นแด่ ว่าซั่น ຂໍຂອງນ້ອຍຂອງໃຫຍ່ແດ່ ແຕ່ເຈົ້ານີ້ນະເປັນລູກຂອງເຮົາແທ້ໆ ເຈົ້າເປັນຫຍັງຄືບໍ່ຂໍພໍ່ເລີຍ ຢາກໃຫ້ລູກຂໍ ພະລັດຖະບານເລີຍບອກວ່າ ບຸກຄົນຜູ້ຂໍຍ່ອມບໍ່ເປັນທີ່ຮັກຂອງຜູ້ຖືກຂໍ ອີກຢ່າງໜຶ່ງ ເມື່ອຜູ້ຂໍຂໍແລ້ວ ຜູ້ຖືກຂໍບໍ່ໃຫ້ຂອງ ກໍຍ່ອມບໍ່ເປັນທີ່ຮັກຂອງຜູ້ຂໍອີກ ເພາະເຫດນັ້ນແຫຼະ ຂໍໃຫ້ຂ້າພະເຈົ້າຢ່າໄດ້ເປັນທີ່ກຽດຊັງຂອງທ່ານເລີຍ ພະລັດຖະບານບອກວ່າ ຄັນໄປຂໍເຂົາຫຼາຍເຂົາກໍຊັງ ວ່າຊັ້ນ ອີກຢ່າງໜຶ່ງ ຄົນທີ່ໄປຂໍກັບຄົນຜູ້ໃຫ້ ຖ້າຫາກບໍ່ໃຫ້ເລີຍ ກໍຖືກກຽດຊັງອີກ ເພາະສະນັ້ນຂ້ອຍຈຶ່ງບໍ່ຢາກເປັນທີ່ກຽດຊັງຂອງໃຜ ຂໍໃຫ້ຂ້ອຍນີ້ນະ ຢ່າເປັນທີ່ກຽດຊັງຂອງເຈົ້າເລີຍ ຂໍໃຫ້ເຈົ້າຢ່າກຽດຢ່າຊັງຂ້ອຍເລີຍ ວ່າຊັ້ນ ຍ້ອນແນວນີ້ແຫຼະຂ້ອຍຈຶ່ງບໍ່ຂໍເຈົ້າ ສຳຄັນເຕີບເລີຍເນາະ ບາງທີເຮົາກໍເວົ້າຍາກຍາກ ເວົ້າຈາກການຂໍຄົນອື່ນນີ້ນະ ເອີ ຄັນເຂົາເກີນຂຶ້ນມາ ຄັນເຂົາປາລົບຂຶ້ນມາວ່າ ເອີ ຢາກເຮັດນີ້ ຢາກເຮັດນັ້ນ ຢາກຖວາຍໄປນີ້ໄປນັ້ນ ກໍຈັ່ງກ້າເວົ້າບາງຄັ້ງບາງຄາວ ແຕ່ບາງທີກໍຄັນມັນຈຳເປັນອີ່ຫຼີບໍ່ ເຮົາກໍຕ້ອງຂໍໃນຂອບເຂດທີ່ມັນພໍຂໍໄດ້ ກັບຄົນທີ່ປະວາລະນາໄວ້ ກັບຍາຕິກາວົງສານັ້ນ ອັນນີ້ເປັນໂທດເນາະ ພະພຸດທະເຈົ້າໄດ້ບອກວ່າ ມິດຕະພາບຍ່ອມຈືດຈາງ ເພາະເຫດສາມປະການ ຄື ໜຶ່ງ ການຄຸກຄີກັນເກີນປະມານ ສອງ ການບໍ່ໄປມາຫາສູ່ບໍ່ສະມາຄົມກັນເລີຍ ສາມ ການຂໍໃນເວລາທີ່ບໍ່ສົມຄວນ ຫຼືຂໍສິ່ງຂອງທີ່ບໍ່ສົມຄວນ ກະເປັນເຫດໃຫ້ມິດຕະພາບຈືດຈາງຄືກັນເນາະ ພະຜູ້ມີພະພາກເຈົ້າໄດ້ຕັດຕໍ່ໄປວ່າ ຕັດສະມາ ນາພິກຂະນັງຄັດເສ ນະຈະຄັດເສຈິຣາຈິຣັງ กาเลนะยาจังยาเจยะ เอวังมิตานะชียะเร เพราะเหตุนั่นแหละบัณฑิตนักปราชญ์นี่นะ บ่ควร ขออภัย บ่ควรคุกคีกันเกินประมาณ และบ่ควรเหินห่างกันจนเกินไป ควรขอในกาลเวลาที่สมควรเท่านั้น หรือขอของที่สมควรเท่านั้น มิตรภาพย่อมบ่จืดจาง ย่อมบ่เสื่อมสูญ ย่อมบ่นายแหนง เพราะเหตุนี้นี่แหละ พุทธเจ้าเลยเตือนเลยว่า ถ้าหากบ่อยากให้มิตรภาพจืดจาง บ่ให้อยาก บ่อยากให้ความฮักความแก่นกันนี่มันจืดจางลงนี่นะ บ่ให้อยากให้ความนายแหนงมันเกิดขึ้นนี่นะ กะบ่ควรคุกคีกันเกินประมาณเด้อ บ่ควรคุกคีกันเกินไป และกะบ่ควรเหินห่างกันเกินไปเนาะ ควรขอแต่การอันสมควรในเวลาที่สมควรขอหรือของที่สมควรขอนั้น มิตรภาพจะบ่จืดจางเพราะเหตุสามประการนี้เนาะ นักปราชญ์บัณฑิตผู้มีปัญญาฮู้ว่าโอ้ มิตรภาพมันจะจืดจางเพราะเหตุใดก็ควรเว้นเหตุนั้น ມິດຕະພາບຂອງເຮົາຈະບໍ່ຈືດຈາງເພາະເຫດໃດ ກໍຄວນສະມາທານປະພຶດໃນເຫດນັ້ນ ເຮົາກໍໄດ້ຮູ້ແລ້ວ ໂອ້ ນີ້ເນາະເປັນເຫດໃຫ້ມິດຕະພາບຈືດຈາງ ເຮົາບໍ່ຄວນເຮັດເນາະ ນີ້ເນາະເປັນເຫດໃຫ້ມິດຕະພາບຂອງເຮົາໝັ້ນຄົງບໍ່ຈືດຈາງ ເຮົາຄວນເຮັດແບບນີ້ນະ. ອັນນີ້ກໍເປັນຄາຖາທຳມະທີ່ພະຜູ້ມີພະພາກເຈົ້າໄດ້ຕັດໄວ້ໃນຂຸດທະກະນິກາຍຊາດົກ ຫຍິບຍົກມາເລົ່າມາກ່າວສູ່ກັນຟັງ ເພື່ອເປັນເຄື່ອງເຕືອນຈິດສະກິດໃຈ. ຫາກເຮົາບໍ່ຢາກແຕກຄໍກັບໝູ່ກັບເພື່ອນ ບໍ່ຢາກໃຫ້ຄວາມສຳພັນ ບໍ່ຢາກໃຫ້ມິດຕະພາບມັນຈືດຈາງລົງ ເຮົາກໍຄວນເວັ້ນເຫດອັນເປັນເຫດໃຫ້ມິດຕະພາບຈືດຈາງນັ້ນໄປເນາະ. ວັນນີ້ກໍຂໍຈົບປະກິນນະກະສາລະທຳລົງພຽງເທົ່ານີ້. ຂໍອະນຸໂມທະນາໃນກຸສົນຄຸນງາມຄວາມດີທີ່ທຸກຄົນທຸກທ່ານໄດ້ຕັ້ງໃຈເຮັດດີແລ້ວ. ບຸນກຸສົນໃດທີ່ເກີດຂຶ້ນໃນຈິດໃນໃຈຂອງອາດຕະມາພາບ ກໍຂໍໃຫ້ທຸກຄົນທຸກທ່ານຈົ່ງມີສ່ວນໃນບຸນນີ້. ຂໍໃຫ້ສັບພະສັດທັງຫຼາຍຈົ່ງມີສ່ວນໃນບຸນນີ້. ຂໍໃຫ້ສັບພະສັດທັງຫຼາຍຈົ່ງເປັນຜູ້ມີຄວາມສຸກໂດຍທົ່ວກັນ ແລະຂໍໃຫ້ບຸນກຸສົນທັງໝົດນັ້ນຈົ່ງສະທ້ອນຍ້ອນກັບມາໃຫ້ເຮົາທຸກຄົນທຸກທ່ານຈົ່ງປະສົບພົບເຈີແຕ່ຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນ ປາສະຈາກທຸກໂສກໂລກໄພ. ຖ້າປາດຖະໜາສິ່ງໜຶ່ງປະການໃດອັນເປັນໄປໃນທາງທີ່ຊອບປະກອບດ້ວຍທຳແລ້ວ ກໍຂໍໃຫ້ຄວາມປາດຖະໜາຂອງທຸກຄົນທຸກທ່ານຈົ່ງສຳເລັດ ຈົ່ງສຳເລັດໂດຍທົ່ວກັນທຸກທ່ານທຸກຄົນເທີ້ນ.